ไปดูกันที่ชลบุรีกันหน่อยบ้านพี่บอลเอาอีกแล้วค่ะ
ทำไมฮะ
แต่เช้าเลย
อืม
อยู่ๆเนี่ยก็มีหนุ่มใหญ่คนหนึ่งร่วงตุ๊บมาจากชั้นสาม
อุ๊ย
แล้วก็มาติดอยู่บนหลังคานึกว่าจะนอนแน่นิ่งที่ไหนได้ลุกขึ้นมาวิ่งพล่านไปทั่วเลยค่ะ
อะไรเนี่ย
อะไรล่ะแล้วใครก็ไม่รู้มาวิ่งอยู่ตรงนี้อ่ะ
โอ้
แล้วเมื่อสักครู่นี้ได้ยินเสียงในคลิปค่ะเขาร่วงลงมาเหรอเออใช่เขาร่วงลงมาค่ะคุณผู้ชมเสื้อก็ไม่ใส่ใส่กางเกงตัวเดียวเดินไปเดินมาบนหลังคาสังกะสีในลักษณะที่ร้านด้านล่างเนี่ยเขาทำยื่นออกมาคล้ายๆกับกันศาสตร์เป็นหลังคาโครงเหล็กแล้วก็ปูด้วยสังกะสีอีกทีหนึ่งพอคนขึ้นไปวิ่งค่ะเสียงมันก็ดัง
ค่ะ
อืม
แล้วมันก็หวาดเสียวว่ามันจะถล่มร่วงลงมาหรือเปล่านะคะคนที่อยู่ด้านล่างก็ต้องคอยลุ้นไปด้วยคนที่อยู่ด้านบนวิ่งไปทางไหนคนที่อยู่ด้านล่างต้องวิ่งหลบเพราะว่ากลัวว่าเขาจะร่วงลงมาแล้วก็มาทับใส่ได้เจ็บอีกสองคนอันตรายจริงๆไม่ต้องสืบนะคุณผู้ชมคนปกติเขาไม่ขึ้นไปวิ่งกันแบบนี้
ไปโดนตัวไหนมาคะเนี่ย
มันต้องมีอะไรแน่ๆค่ะพี่กิง
อืม
ซึ่งคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็ถ่ายคลิปไว้ได้นะคะแล้วเขาก็เล่าเหตุการณ์ว่าผู้ชายคนนี้ลักษณะรูปร่างสูงใหญ่อายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีหลังสักยันต์แขนสักลาย
อืม
ไม่มีใครยันเขาลงมาเขาลงมาเองจากระเบียงชั้นสามค่ะล่วงตุ๊บลงมาแล้วก็วิ่งพล่านไปทั่วเลยวิ่งไปวิ่งมาพลเมืองดีเขาทนไม่ไหวเขากลัวจะเป็นอันตรายแล้วย่านนี้มีร้านอาหารนักท่องเที่ยวก็เยอะโทรแจ้งตำรวจสภ.เมืองพัทยาค่ะตำรวจมาถึงปุ๊บลักษณะอาคารหลังนี้เป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้นอยู่ภายในซอยชัยพลูหมู่สิบตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
ครับ
พอหลังจากที่ชาวบ้านเขาชี้จุดว่าเนี่ยห้องนี้ห้องนี้คือห้องพักของชายคลั่งตำรวจขึ้นไปอ้าวประตูล็อกจากด้านในค่ะ
อืม
ตำรวจก็เลยต้องใช้วิธีย่องย่องย่องตามระเบียงแล้วก็เข้าไปด้านหลังของชายคลั่งแต่ว่าพอตำรวจมาถึงชายคลั่งคนนี้อุ๊ยจากหลังเท้าเป็นหน้ามือคือจากแย่มาดีขึ้นแต่ถามว่ายังคลั่งอยู่ไหมคลั่งอยู่นะคุณผู้ชมแต่ว่าลักษณะเขาเนี่ยไม่ได้วิ่งหนีแล้วเป็นการนั่งสมาธิแทนค่ะ
ค่ะ อ้าว
เออแปลกเหมือนกันและ
อยู่ ๆ อยากจะมาสงบ
ใช่แต่ตอนแรกนี่วิ่งไปทั่วเลย
ค่ะ
โอ้พี่ตำรวจเนี่ยก็เลยเอามือไปจับแขนมาใส่กุญแจมือจังหวะนี้ชายคลั่งก็คงยังอยู่ในสมาธิของเขานั่งนิ่งปิดวาจาปิดตาไม่พูดไม่จาเลยค่ะหลังจากนั้นตำรวจก็เอาตัวมาสอบปากคำแต่ว่าเขาปิดวาจาไง
อืม
เขาไม่พูดสอบปากคำอะไรก็ไม่พูดแต่ตำรวจบอกไม่เป็นไรงั้นขอเช็คประวัติดูค่ะแล้วดูสีท่าที่ต้องเอาไปอ่ะคุ้นๆไหมคะพี่กิ้งพี่บอล
โอ้โฮ หิ้วอย่างงี้เลย
อืม
เออไพ่หลัง
<chuckles>
ใส่เป
มัดมือมัดขา นอนคว่ำหน้าแบบนี้
ใช่เลย
เออ
แต่เสียอย่างเดียวนะเขาไม่มีดอกนะถ้ามีดอกด้านหลังนี่คล้ายอยู่เหมือนกันแต่ว่าลายของเขาเป็นลายสักยันต์นะคะพอเอาตัวมาสอบปากคำเนี่ยตำรวจบอกว่าเขาไม่พูดไม่จาไม่รู้สาเหตุว่าโดนตัวไหนมาแต่พอสอบประวัติดูย้อนหลังโอ้โหชัดเจนค่ะ
ครับ อืม
เคยมีคดีเกี่ยวกับยาเสพติดเคยก่อคดีอาชญากรรมแล้วเมื่อสามเดือนก่อนเพิ่งโดนช็อตไปเองเออไม่ได้ไปไม่ได้ไปจับลวดไฟฟ้านะ
ครับ ช็อตไร เออ
โดนช็อตจากปืนไฟฟ้ามาก่อน
อ๋อ โดนสยบ
ใช่โดนสยบมาก่อนเพราะเขาเคยคลั่งมาก่อนค่ะตำรวจก็เลยต้องเอาปืนไฟฟ้าไปช็อตไปช็อตเสร็จปุ๊บก็เอาตัวมาโรงพักแล้วก็ปล่อยมาอีกทีพอปล่อยมาอีกทีก็มาคลั่งอีกรอบหนึ่ง
อืม
ผ่านมาแค่สามเดือนเท่านั้นนะคะตำรวจบอกว่าแม้ว่าครั้งนี้เขาจะยังไม่ยอมตอบคำถามใดๆแต่ว่าได้มีการนำตัวส่งไปโรงพยาบาลแล้วไปตรวจร่างกายหาสารเสพติดค่ะและตอนนี้เนี่ยก็อยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมอและตำรวจอย่างใกล้ชิดหากได้สติกลับมาเริ่มพูดจารู้เรื่องจะมีการสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งก็หวังว่าครั้งนี้จะเอาไปนานๆหน่อยนะไม่ใช่ว่าสามเดือนแล้วต้องมาจับกันใหม่นะคะ
อืม เออ อืม มันก็วนไปซ้ำๆ และส่วนใหญ่ก็หน้าเดิมๆ
จริง
อืม ไม่รู้ว่ากระบวนการขัดเกลากระบวนการบำบัดมันมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะ